สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 นะครับเราเดินทางมาที่หมู่ที่ 3 นะฮะตำบลตะปานอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้เรามาสกู๊ปข่าวท้องถิ่นให้พี่น้องติดตามเรื่องราวข่าวสารในวันนี้กันด้วยนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะฮะของพี่น้องชาวพุทธพี่น้องชาวมอญนะครับเป็นเทศกาลออกพรรษาและก็ทอดผ้าป่านะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรา ตามผู้สื่อข่าวคุณเรนูธาราพรนะครับเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามบ้านบ้านทีวีช่อง 73 เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่น้องชาวพุทธพี่น้องชาวมอญว่าวันนี้เขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สถานธรรมลานธรรมบารมีวังโชกุนนะคะ หมู่ที่ 3 ตำบลตะปานอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งท่านผู้ใหญ่ชาคริตเองมองเห็นความสำคัญของประเพณีและกิจกรรมต่างๆ วันนี้ถือว่าเป็นวันออกพรรษาของมอญรามันนะคะ เดี๋ยวตามดิฉันไปชมบรรยากาศพร้อม ๆ กันนะคะ นางสาวเรนูธราพรผู้สื่อข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 รายงาน
ขอเจริญพร ญาติโยม การ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ พี่น้องชาวมอญได้ทำพิธีตักบาตรเทโว แตกต่างจากชาวพุทธนิดหนึ่งจากคนไทย เพราะว่าคนไทยจะ ตักบาตรเทโววันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวมอญรามันได้ มาร่วมกันตักบาตรเทโวในวันนี้ ซึ่งเป็นประจำทุกปีอาตมามาทุกปีนะครับมาร่วมกิจกรรมกัน ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่พี่น้องชาวมอญรามันยังไม่ลืมวัฒนธรรมที่ดีนะครับ ก็ขอฝากกิจกรรมวัฒนธรรมที่ดีไว้นะครับ
មងើសញីផតោងួនអគីតាវោពុយបឌុងសវណករីកងកាមនពុយនៅនមកឌុកដេញសេននៅសញីផតក៏ភែញីក៏ញីណាញីម៉ងភែលចៃនៅនោះទេអខកណាក៏តានឡងហបែងសាំងជីក៏នៅតំបងចាំណាមរ៉ានោះក៏ភែវមណៅទេសសុរណោអកូនរះណែភេនមេតាផមេសេនរ៉ាតានគុណសញីផតរ៉ា
นะครับขอกราบสวัสดี พี่น้องชาวพุทธ หรือพุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะวันนี้ พี่น้องชาวมอญรามัน ที่ได้เดินทางมาในพื้นที่หรือที่สถานธรรม ลานธรรม วังโชกุนแห่งนี้ วันนี้มากันอย่างมากหน้าหลายตา ไม่น้อยจาก 2,000 คน ที่เข้ามาในพื้นที่ เพื่อมาร่วมบุญ วันออกพรรษา ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 10 ตุลาคม 2565 และตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเป็นวันที่ทางพระพุทธศาสนา ได้กำหนดให้เป็นวันออกพรรษา หลังจากที่พระภิกษุสงฆ์ได้จำนันพรรษามาเป็นเวลา 3 เดือนหรือ 90 วัน วันนี้ถือว่าเป็นวันออกพรรษา และเป็นวันสำคัญที่พี่น้องชาวมอญรามัน มีความสำคัญนะครับ ถือเป็นวันสำคัญ อีกครั้งหนึ่ง ของชาวพุทธ และพี่น้องชาวมอญรามันได้เดินทางมาที่สถานธรรมแห่งนี้ เพราะว่ามีพระอาจารย์วันชัยเกษาโรเจ้าสำนัก ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ได้เข้ามาเป็นเจ้าสำนัก และพี่น้องชาวมอญรามันนับหน้าถือตากันเป็นอย่างมาก ก็ได้หลั่งไหลกันมาในพื้นที่ ผมในฐานะประธานวิสาหกิจชุมชนหรืออดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แห่งนี้ ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับและขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ หากไม่ได้ความสะดวกหรืออย่างไร สามารถประสานมาที่ผมได้ ผมสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง อธิบายถึงหลักการหลักเกณฑ์ในการทำบุญร่วมกัน เพราะว่าการทำความดีไม่ต้องขออนุญาตใคร ดังนั้นเรามาทำความดีด้วยใจเพื่อสืบทอดประเพณีทางพุทธศาสนา วันนี้จึงขอกล่าวขอบคุณพี่น้องชาวศาสนาพุทธทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวมอญรามัน ที่ได้เดินทางมาในพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งมาจากหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพี่น้องชาวมอญรามันที่มาจากจังหวัดภูเก็ต ซึ่งได้นำรถประจำทางโดยรถทัวร์เข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ ผมในฐานะเจ้าของบ้าน หรือประธานวิสาหกิจชุมชน นะครับ ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับทุกท่าน และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญกันณสถานธรรมแห่งนี้ วันนี้เสร็จภารกิจแล้ว ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกๆคนนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ
ค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะคลึกครื้นมากนะคะ ชาวมอญรามันนะคะ ได้เดินทางมากันเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะมาจากต่างจังหวัดมารถทัวร์นะคะ หรือว่าละแวกใกล้เคียงในจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่างอำเภอนะคะ มารวมตัวกันวันนี้เป็นวันออกพรรษาของประเพณีชาวมอญรามันนะคะ ซึ่งมี คนไทยชาวพุทธจำนวนหนึ่งก็มาร่วมกิจกรรมตรงนี้นะคะ เพื่อสร้างบุญกุศลเพื่อที่จะสร้างเจดีย์นะคะ ได้มาร่วมบุญกัน เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมีการ เตรียมความพร้อม ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะคะ ชาวมอญรามันกำลังเตรียมความพร้อมที่จะตักบาตรเทโว แล้วก็ทำพิธีกรรมทางศาสนานะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการแห่นะคะ แห่พุ่มผ้าป่าเป็นรูปหงส์นะคะ ของประเพณีมอญนะรามันก็เป็นรูปหงส์นะคะ สวยงามมากนะคะ เงินทองก็หลั่งไหลเข้ามาทำบุญกันเยอะมาก ชาวมอญก็มากันเยอะตอนนี้กำลังเดินทางมาเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จว่าสถานที่สถานธรรมบารมีวังโชกุนแห่งนี้นะคะ มีที่รับรองเยอะนะคะ ตอนนี้ก็ขยับขยายกำลังก่อสร้างนะคะกำลังเตรียมสถานที่ให้กว้างใหญ่ไปกว่านี้นะคะ เพราะสถานธรรมบารมีวังโชกุนแห่งนี้ ภายใต้ของนายชาคริตศรีพิรมมิตร ท่านเคยเป็นอดีตผู้ใหญ่เนบทองคำประจำหมู่ที่ 3ตำบลตะปานอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้นะคะ ท่านได้เห็นความสำคัญ ได้เปิดโอกาสให้ชาวมอญรามันและก็คนไทยนะคะ ได้มาร่วมบุญทำบุญร่วมกันนะคะ เพราะว่านับถือศาสนาพุทธเหมือนกันนะคะ ประเพณีตรงนี้เกิดขึ้นยิ่งใหญ่มากนะคะ หลายๆครั้งที่สกู๊ปข่าวท้องถิ่นบ้านบ้านทีวีของเราได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ไม่ว่าเรื่องการประชุมหรือว่ากิจกรรม เดี๋ยวประมาณวันที่ 7 พฤศจิกาเดือนหน้าก็จะมีการ ลอยกระทงนะคะ จะมีคนเข้ามาร่วมทำบุญกันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวสักครู่ตามดิฉันไปชมบรรยากาศตักบาตรเทโวแล้วก็พิธีกรรมทางศาสนานะคะ คุณวินเอนะคะ พี่วินนะคะ เป็นคณะกรรมการของวังโชกุนชาวมอญรามันแห่งนี้นะคะ อยากจะถาม พี่วินเอว่ากิจกรรมตั้งแต่เตรียมงานแล้วก็ถึงเวลาวันนี้มีอะไรบ้างคะพี่วินเอ
วันนี้นะวันนี้ก็งานออกพรรษาประเพณีมอญคุณมอญนะคนชาวมอญเรานี่ออกพรรษาแล้วเราก็ตักบาตร แล้วก็หลวงพ่อชำเพนแล้วก็บ่ายประมาณบ่าย 2 โมงบ่าย 6 โมงนี่ก็ กรวดน้ำกันแล้วก็แห่ผ้าป่าด้วยนะแล้วก็ใครอยากจะทำบุญก็มาได้นะคะแล้วก็งานนี่เสร็จแล้วก็วัน งานลอยกระทงก็มีอีกแล้วก็มีงานกฐินก็มีอีกนะจ๊ะเดี๋ยวก็เดินหน้าก็มาร่วมงานด้วยกันนะคะตอนนี้หลวงพ่อก็งานนี่เสร็จแล้วก็หลวงพ่อก็จะสร้าง
วันนี้
พระธาตุ เอ็ดนะใครอยากจะร่วมบุญเราก็สร้างเราก็ มาถามได้นะคะแล้วแต่เราทำบุญ
ทำได้ทุกวันนะคะ
แล้วก็ มีทรายก็เรา10 บาท 20 บาทก็ได้เราทำบุญนะ
ถือว่าร่วมบุญกันนะคะ
จ้าร่วมบุญกันค่ะ มงอยละอ้าวนะงัวเน่าเก่างัวเน่ากะที ในบัวนะด้วยนะที่ เนี่ยจะกาวมันลองเข้าไปยังนะลองเข้าไปยังในมอง
ค่ะน้องสายสวัสดีค่ะ เป็นชาวมอญรามันมาจากอำเภออะไรคะ
จำปาเซ สุราษฎร์นี่ค่ะ เขาออกพรรษา
ออกพรรษานะคะวันนี้ของชาวมอญรามันนะคะ
จ้า จ้า
วันนี้ก็มีชาวมอญรามันเดินทางมาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
จ้า แล้วก็มาจากสุราษฎร์ด้วย แล้วก็มาจากไอ้
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดด้วยภูเก็ตด้วย
ใช่ใช่ใช่
มาร่วมกัน
มาร่วมกันสร้างบุญบารมี
จ้าสมุดามีจ้า
วันนี้น้องสายได้ทำบุญยังคะ
ทำได้ค่ะ
ทำแล้วนะคะ ได้ตักบาตรได้
จ้า ได้ตักบาตรได้ไหว้พระได้เลี้ยงข้าวเขาได้เลี้ยงน้ำด้วย
ไหว้พระ รู้สึกอย่างไรบ้างคะวันนี้
ดีใจมากเลยค่ะได้ทำแบบนี้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างต้องขอบคุณด้วย
ให้น้องสาย
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus.